โอ้ คือย่างเบิดแฮงได้สองแม่ลูกนี่ฮะ
คนว่าลงตมใส่อีกแล้วนะ ลงตมหมู กอกหมูร้อยๆ มันเหม็นดำๆ
อีแม่ก็มาแต่หาหน่อ หาเห็ด เพิ่นไปหาเห็ดปวก
ไปเจอเห็ดหน่อไม้เพ็ก เท่านี้มันหลาย
อยู่ในไส
แถวดอกนั่นแหละ
เออ คือบ่เอิ้นเฮา สบายดีเด้อพี่น้องจ๋าเนาะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดียามสายสาย
เห็ด เห็ดตับสองดอก กับกุจิรอนี่
ป๊าด หน่อไม้เพ็ก
แซ่บเลยแกงหน่อไม้เพ็ก
เออ ป๊าด
บ่แซ่บหน่อไม้เพ็กแล้วแต่
เดี๋ยวไปหาบ่อนถอก อีแม่เราไปส่องมึงเห็ดปวกบ่มีบ่แม่
เห็ดแต่หน่อไม้เพ็กแล้วสบาย มีบ่มี
สะออนคักพี่น้อง หน่อไม้เพ็กอันนี้นะ บ่แม่นหน่อไม้จูดเด้ ไม้เพ็ก มันสิแข็งแต่ว่าแกงแซ่บ พุ้นละก้นจิหล่อมานำพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิแกะเนาะ แกงนี่กรอบๆ ได้หน่อไม้เนี่ย ป๊า มีแต่แหนงใหญ่ๆ มีแต่หน่อใหญ่ๆ หักม่วนคือหยังนี่หน่อไม้นี่ เนาะ แกะแกงก่อน เดี๋ยวสิแกะหน่อไม้ไว้พี่น้อง ว่าจะแม่นหลายแฮง เขาบ่ได้ทันได้ไปหาเลยนี่ พี่น้องละโป่งน้ำกับบ่ทันพี่น้อง โอ้ เห็ดปวกตาบ ขี้หอมคือหยัง แกงใส่กันกับหน่อไม้เนาะ บ่อยากไปหาหน่อไม้ก็บ่ออกจักจังใด บ่สิได้ไปบ่ บ่มีหมู่ บ่าวโอเล่ก็บ่อยู่พี่น้องเอ้ย จิหล่อ อีแม่ได้จิหล่อมา มันบ่มีขุยคือสิแม่น น้ำหึมมันฝนตก
ตายเบิด หึมเบิด ฝนตกบ่เห็นควาย
ตัวใหญ่เนาะเฮ้ย อืด จิหล่อปีนี้แม่ แม่ เมียไปใส่วะ เห็ดตาบ
เห็ดตาบเฮากำลังเริ่มออกพี่น้อง เห็ดละโงกเบิดแล้วก็เห็ดตาบบัดนี้
เดี๋ยวสิแกะ แกงแซ่บเลยนี่ แกงแล้วต้มจำแจ่วเนาะ หาหน่อไม้คันไปไปมื้อนี้พอ พอมื้ออื่นน่ะดำนาสดไปเลยเด้ หักม่วนๆนะมันสิเฮ็ดสับลาบอยู่เนี่ย หน่อเพ็ก ฝนรินจั่งซี้เดี๋ยวมันมักออกหน่อไม้อันนี้นะ อ่อนพร้อม คันฝนบ่รินนะมันเป็นหน่อไม้ที่แข็งอันนี้ มันอยู่ตระกูลพวกหน่อไม้โจด หน่อไม้โจด หน่อไม้เพ็ก หน่อไม้บง หน่อไม้ไร่จั่งซี้เลย แต่ว่าแซ่บสุดก็คือหน่อไม้ไร่พี่น้อง ฮองมาก็หน่อไม้บงแล้วก็หน่อไม้เพ็ก หน่อไม้โจดก็แกงแซ่บคือกัน ลม ฝนก็พลอย แม่ปุ้งยังบ่ได้อาบน้ำซ้ำพี่น้องเอ้ย ไปหาเห็ดบ่ได้คือจะมาเมื่อยเมื่อยเนาะ มื้อใดที่เราไปหาเห็ดมันบ่ได้เนาะ มีแกใส่บ่ แม่มาแกะหน่อไม้แม่ เอ๊ะ เขาสาวเห็ดปวกออกพี่น้องเอ้ย อีแม่ก็อยู่บ่ได้แม่ ไปเลาะโคก มันออกอยู่เรื่อยแหละ แต่ว่ามันออกบ่หลายนะ ผู้ใดสิโชคดีเท่านั้นล่ะ แถวบ้านนี่เขาเจ้าก็ได้ แต่ว่าได้บ่หลายพี่น้อง เนาะ นี่หน่อไม้อีแม่ หลาย
ไปหามาใส่
ป่าในข้างบ้านนี่นะ บ่ได้ไปไกลดอก ป่าในหัวบ้านนี่ ไปหากินน่ะต้องไปหาไกล
เรื่องของหมูคนนี้
ซุมื้อหน่อไม้มันบ่อึดดอก
ไม่เสร็จเลยมัน
บ่อึดแต่ว่าหน่อไม้มันแซ่บ
เขาต้มแล้วเขาแกงโลดน้ำมัน มันสิคือกินปะมันว่า
บ่ต้องทุบเลยแม่แกงเป็นลำนั้น มันจังแซ่บ
ก็ไปเก็บแปะ
อาหารตามฤดูกาลพี่น้องก็แกงใส่จิหล่อเห็ดปวกตาบนี่ เห็ดทางสับก็ถิ่มอยู่นะ ต้องซ้ำดอก มื้ออื่นคือสิบ่ได้ไปแล้วพี่น้องเอ้ยหาเห็ดนี่มันบ่ได้ คันไปก็มื้อหน้าไปเจาะเอาแต่เห็ดไผ่พอ เห็ดก็คันไป ไก่เดะไก่อันนั้นกินแล้วบ่ได้ หาแต่ละมื้อนะหาแถวดอนนายได้ ตายได้บ่เฮ็ดน่ะ พากันได้หยังซะ
บ่ได้เฮ็ดปัวได้เฮ็ดหยังซะ
ไผก็ไปหาเห็ด ได้ก็เฮ็ดหยัง
ได้เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง เปิดได้ขึ้นมา
แล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเห็ดมันเบิดแล้วมีดอก มีแต่เห็ดอันนี้แล้ว เห็ดปวกตาบแล้วบัดนี้
มีเงินเจ๊ยังตอดมันแน่โตหน้าโตหน้าเพิกซองซองน้ำเพื่อตกเจ๊ยังตอดมัน
แตนบ่จ๊ะ บ่แตนก็ห่าน
แต่หารส่วนหลาย
จะไปผู้เดียว ไปผู้เดียวเพิ่น
เจอใกล้
ยอมกันหาบ่ไปอันบ่ได้ไปได้แหละ แกงแบบนี้เลยเด้พี่น้อง แซ่บ แกงเป็นตอนเลยเนาะแม่
มันเสนอเขานั่งอยู่
เขา ก็แซ่บคือกันแบบแกงหน่อไม้ไหลนะ จะไปหาหน่อไม้เด้สิไปกับไผวะ มื้อนี้เป็นหัวหน้ามาบ่
บ่รู้
ไปสองคนนี่แหละเนาะ แต่เก่าแต่ละปีก็ไปหาสองคนไง ไปบ่
รถก็มีก็ไปเองติ รถก็มี อยากไปก็ไปเองติเนาะพี่น้อง
มื้อนี้เลขลาวพี่น้อง ฝันว่ารถไหลรถคันนี้นะ รถใหญ่เนี่ย ไหลแล้วโง่ไปเองว่ะ โง่ไปเองทางโค้งก็โง่ไปเองไปต่ำเอากับรถจักรเขาเจ้าละตาย ก็เลยซื้อลองสไลด์ลองซื้อเบิ่งป้ายรถเลขลาวได้ไหม ไปรถ7076
หน่อไม้กาบแข็ง
กาบแข็งอะไรแหละ คันพลบุรินทร์นี่แห้งแข็งเลยหน่อไม้จ้ะนี่แม่ บ่ได้อ่อนอะไรเลย
ยามฝนตกลิ้น หน่อไม้
มันลายนะ
คันฝนบ่ตกมันก็กระดัน
มันกระดัน
ปีกายนี่มีแต่อีตายไปเอาโทรกาตาโทรกาตา
แต่นี่ ปีนี้ยังบ่มีไผหาบ่
ตอนนี้ ในสวนปฏิกา
มันได้หลายเติบนะพี่น้อง
นี่ตัวนี้นะ แกงเก็บมือแกกัน ขาเขา ขา
ค่ะ
มีคนที่เราไปหาคนแถวป่าหาหกได้เลย หาไม่เห็น
ยุง
ใส่เสื้อสีแดงบ่ครบ อย่าใช่เสื้อสีดำกว่าป่า มันครบ ใส่เสื้ออันนี้บ่ได้ครบ
เสื้อสิหยังก็บ่เหลือดอก คะแนนมีบ่อนผิว
สีดำเนี่ยมันตอบอึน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 อันนี้ก็ฮะ
มันซี่บ่อยากเข้าอันนี้ มันไปเสือกันลมเข้าไปมื้อเช้ามันก็บ่ได้โฟกัสคือกันแหละ มันเป็นเนื้อผายมันซี่เข้าง่าย อาหารตามฤดูกาลหน่อไม้เห็ดอยู่นี่ล่ะ เห็ดละโงกทุกไซเบิดแล้วปีนี้พี่น้องเอ้ยปีหน้าพุ่นละเจอกันใหม่ ปีนี้แก้เห็ดละโงกสมใจเนาะเฮ้ย
แม่น
เก็บเห็ดละโงกหลายไหมไปมื้อใดก็ได้ แม่มือเขาไปกับเจ้านะว่าเถอะ ผู้ใดเขาเจ้าก็สะออดไอ้สลอย เขาจะบอกว่ายายรวยเก็บไว้ไว้หน่อยเขาจะบอก
<laughs> แค้นใจนะเจ้า
คันเจเห็ดปวกอีแม่บ่ทันเขาได้คันหลายคน
<laughs> อยากเก็บ อยากเก็บนะพระเจ้าแล้วเบิ่งวนก็ได้ นะก็ยังม่วนเห็นเขาเก็บเห็ด
ม่วนเนาะ
งัดเขางัดเขางัด
ยังบ่ได้เก็บ
บางคนก็ก้น บางคนก็โอ้ อันนั้นก็
ยังบ่ได้ก้นเฮ็ดยังบ่ได้เก็บเห็ดปวกแบบว่าสะใจปีนี้
สลอยเพิ่นบ่ได้เก็บเห็ดปวกพี่น้องมีแต่บอย เก็บกระเป๋าเล่
ยังบ่ได้เก็บแบบสมใจยังบ่ได้เก็บเลย ช่วงนั้นไอ้ซื้อผ้าเลยเด้ เดือนกว่า2 เดือนนะเมื่อยเลยช่วงนั้นหักอยากไป หักบืนไปไหม คือสิคักแม่ บ่ได้ขมได้หน่อไม้นี่
ยำกินซื่อๆมันหอม
กินดิบบางคน หอมจ้า
เดี๋ยวจะงับมันไล่ เขาก็บ่มี เนี่ยเจ้าว่า
ได้ออกสมใจ คันบ่ปล่อยออกไปนั่งเผาคือเลี้ยงงัว
อิหยัง
เฮ็ด
โอ้ยแล้วโลดมันสิไปตามใจเจ้าเบิ่งขนาดไล่ลัดเขาก็ยังยากนะ
บ่ได้ก็ไปนั่งเผาอยู่เขา บ่ลง นั่งแบบเลี้ยงงัว
เยอะอะไร
เอาไปให้งัว เอาไปใส่กกไม้งามๆเด้เนี่ย
เงาเป็นคนเป็นเงาผ้า
กกมักมีรส บ่มีฝุ่นมีปุ๋ย มันหอมใส่ยังหลายคือเก่า บัดแดดคือแดดมันหัดเนาะ
หล่อก็มีแต่ตัวใหญ่ๆในป่า
ใหญ่จิหล่อแถวบ้านเฮาเนาะจิหล่อหัวน้อย
มันเป็นฝุ่น
มันมีฝุ่นมีปุ๋ยกินก็บ่แซ่บคือจังบ่มัน อันนี้มันขนาดนี้ แกงใส่หน่อไม้เนาะแม่เนาะ
หมองอื่นบ่ได้มีกูอยู่รอแดดแค่ประหกแบบนี้จ้ะ
มันมีบ่อนส้นอันบ่ตายบ่ได้
มันห่มเด้มันมีเหล่านี่ มันห่มน้ำมันแดดตรงนั้น
หาเกณฑ์หน้าจีหล่อพี่น้องเอ้ย บ่ได้เห็นแต่เฮิงหน้าจีหล่อเพิ่นก็ได้
หลายเติบอยู่หลายโตเติบอยู่ทาง นี่นะ
คั่วอิ่มอยู่แล้ว
ใส่แกงหน่อไม้อีกแล้วสิเฮ็ดอะไรใส่หน่อไม้
มันมีในป่าหกนะคันดูก้นนะมัน
แซ่บได้
เด้
ตัวแม่เนี่ย มื้อในก้นเพิ่นเอาไปแต่แซ่บ
ใหญ่
ก้นมาจอนแค่นั้นก็ได้
ใส่กันกับแกงหน่อไม้
ให้กับจะเผาแล้วมันหกอะไรอย่างเงี้ยคน
ฟ้าแม่เองคือใหญ่ มันงามเนาะ ป่าไม่ติดใช่ไหม
ของงูเรา
มีแต่เกาะใหญ่
เห็นแบบชาบเนี่ยเดี๋ยวเอาไป
โอ้บ่อนจะไปไปตะยะ เจ้าเฮาไปอุ้ยเฮาบ่ไปเด้อผู้เดียว กะสะออนบ่ มีแต่แหนงแบบพอดีแกงเลยเนาะแม่
แกะแล้วเรียบร้อยพี่น้อง
งามมะลีเนาะ
เบิ่งอันนี้
หลายหนึ่งเนาะ มึงที่ห้ำ
เปลือก
เลี้ยวนะ
เปลือกหน่อไม้กับหน่อไม้เบิ่ง
น้ำไม้เพกมันกาบนา
กาบมันนาเนาะ
เฮาสิแกงเนาะ
เอาไปแกงบาด
แต่ว่าสำหรับบ่ได้ถ่ายตอนแกงเนาะพี่น้องถ่ายตอนนี้แหล้วเพราะว่ามีอยากจะไปทางใหม่อยู่เนาะ มาให้เบิ่งออนซอนหน่อไม้เพ็ก หลายคักมีแต่แหนงอวบๆแกงเบิดบ้องเลย
มันหวานทำไมยำกินกับหวานๆเลยน่ะนะ มันหอมเนาะ ตะกี้คนหน้าเช้าหน้าแต่ข้าวตะกี้
บ่ได้คมเลย
มันแกงเบิดกระทุบ
เช้าหน้าตะกี้ไม่แต่ยำกิน
แกงใส่จิหลอกครับอันนี้นะ เห็ดตาบ แกงผสมผสานเนาะ พี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้เด้อเนาะพ้อกันคลิปหน้าเนาะขอบใจเบิดสุขุสุคนที่ติดตามเนาะติดตามคลิปหน้ารอลุ้นว่าสลอยสิไปไสเนาะพี่น้องไปไสหรือว่า น้องโคโคจูอยู่เงาจัก
รอลุ้นพี่น้อง
ไปแล้วเด้อสบายดี
รอลุ้นปานรอหนัง
สบายดี
สบายดี